ได้หมดถ้าสดชื่น ชาเย็น สดชื่น ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาล <laughs> ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาล ขอได้กิน ข้อยบ่ย้านดอกเบาหวานพี่น้อง อร่อย หอมหวานอร่อย สดชื่น บ่แม่นหยังดอก ยายนางบ่มีคลิปลง ยายนางบ่ได้ลงคลิปอยู่พี่น้อง <laughs> มากินชาเย็นลงคลิปอยู่นี่ พอได้คลิปเนาะพี่น้อง คลิปยาว 2 นาที กินแบบนี้ลงคลิปก็บ่ไหวเลยเนาะพี่น้อง <laughs> น้ำตาลขึ้นพอดี <coughs> เอาเดือนละเทื่อ เดือนละเทื่อ เดือนละเทื่อ